คุณอ่ามาอ่า ป้าแมวก็หมาแมวดีจ้าหมาแมวดีจ้าขอบคุณมากๆนะมาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี มาแล้วขอบคุณมากๆเออขอบคุณ เอฟ ซี หมาแมวอ่าแสดงว่าหมาแมวอ่าอยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย <laughs> สงสัยไปจอดไปบ้านอื่นเลยอืมขอบคุณหมาแมวมากๆขอบคุณ เอฟ ซี หมาแมว ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณแม่น้องเรมากๆให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ครับอ่าอย่าลืมฝากกำลังใจบ้านอ่าหมาแมวเริ่มดีเด้อพี่น้องให้กำลังใจบ้านหมาแมวด้วย อ่าตอนนี้แกก็เอา เอฟ ซี แกมาเนี่ยอ่าน่ารักมากๆเลยเนี่ยอ่าหน้าตาเหมือนคล้ายๆอ่าเจ้าบุญทิ้งผมเลยเนี่ยเหมือนกันเลยสีเดียวกันเลยเนี่ย อืมเหมือนบุญทิ้งผมนั่นแหละบุญทิ้งผมก็หน้าตาแบบนี้แหละ อืม เวลาบอกว่าไปเที่ยวอ่าเวลาไปเที่ยวนี่ดีใจกระโดดตัวลอยเลย อ่ากระโดดตัวลอยเพราะว่าไปแค่ไปเที่ยวแต่ต้องจูงไปนะไม่จูงไม่ได้ไปทั่วเลย วิ่งไปไม่ยอมกลับบ้านเลยถ้ากลับมาอีกทีนึงก็จะเอาอะไรมาไปด้วยไปคุก <laughs> ไปคุกขี้โคลนมาไปคุกลงน้ำมา ต้องมาจับอาบน้ำผมก็เลยไม่ต้องนั่นแล้วต้องไปด้วยกันต้องจูงไปไม่ได้ปล่อยไปไม่ได้หรอกถ้าปล่อยไปพาน้องไปนู่นไปคุยลุยขี้โคลนไปคุยอะไรเล่นข้างนอกบ้าน กลับมาโอ้ต้องอาบน้ำ อืมอาบน้ำไม่ไหวแล้วต้อง ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยอาบน้ำเปลือง <laughs> เปลืองน้ำไปคุกขี้โคลนคุกขี้ดินอะไรมาไม่รู้เต็มตัวเลยแล้วไปคุกอะไรขนเข้าไปปุยเนาะไปคุกดอกยาไอ้นั่นน่ะที่ว่าติดตามตัวเหนียวเหนียวน่ะเต็มเลย อ่าเราก็ต้องมาเอาหวีหวีหวีออกอีกแล้วผมตั้งแต่นั้นผมไม่ค่อยอยากปล่อยน้องไปเลยอ่าต้องไปต้องจูงไป ถ้าไปทำลำพังมันพาน้องไปทั่วเลยต้องจูงไป ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องๆทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจผมก็ขอกราบขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกเรื่องทุกรายขอบคุณทุกกำลังใจ ก็แวะมาให้กำลังใจกันได้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจผมก็ขอบคุณพี่น้องๆทุกคนอ่าเดี๋ยวอ่าผมจะขอทวนรายชื่อเดี๋ยวผมก็จะขอลงรายเด้อพี่น้องขอขอบคุณพ่อพรขอขอบคุณคุณถาปณีเนาะขอขอบคุณคุณพระไทยขอบคุณยายน้องอีคิวขอบคุณคุณรูอิสขอบคุณพ่อสมชายขอบคุณอารุงคำราขอบคุณครูเทพขอบคุณพี่บรรจงแล้วขอขอบคุณน้องแนนซีแนนเนาะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณแม่น้องเรขอบคุณ เอฟ ซี แม่น้องขอบคุณคุณแอร์ ขอบคุณคุณชมาแอร์มากๆขอบคุณคุณพรพิมลขอบคุณแม่นมขอบคุณอ่า เอฟ ซี แม่ติ๊กขอบคุณแม่ติ๊กรักบ้านเกิดขอบคุณน้องพลอยแม่ติ๊กขอบคุณพี่ยงขอบคุณหมวกบาตาซีดเนี่ยขอบคุณมากๆเด้อบ้านบาตาซีดฟาร์มเนาะให้กำลังใจขอบคุณคุณพัชรพันธ์ขอบคุณน้องเอ็มเอ็ม ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณยายวาดนะขนมตาลยายวาดแล้วก็ขอบคุณคุณแค่น้องแครอทขอบคุณน้องแนทชีวิตติดเทอร์โบขอขอบคุณคุณทิศเบเยียมขอบคุณ อ่าคุณยายบุญขอบคุณมากๆยายบุญสรับรายขอบคุณคุณแม่ลูกสี่ ขอบคุณ เอฟ ซี แม่น้องขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณหมาแมวเริ่มรีขอบคุณน้องลูกหนอนขอบคุณคุณติ๋มเก้าเก้า ขอบคุณน้องแนวขอบคุณป้าแมวขอบคุณคุณอุดมศรีขอบคุณมากๆขอบคุณคุณทองสุขมากๆเด้อรายชื่อใครตกหล่นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่าที่ผมก็จดทันมา <laughs> ไม่เป็นไรดอกหลังบ้านผมมีผมเข้าไปดูได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวว่าผมไม่ไปตามกำลังใจเนาะขอบคุณคุณน้องพากรมากๆเด้อขอบคุณน้องพากร บางที ขึ้นไล่ชนกันแล้วก็ไม่สามารถเป็นกำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณน้องพากรน้องพากรก็ขึ้นไล่สดเด้อฝากเป็นกำลังใจน้องด้วย ขอบคุณน้องพากรมากๆขอบคุณน้องพากรขอบคุณคุณยายบุญขอบคุณมากๆฝากกำลังใจบ้านคุณยายบุญด้วยเนาะทักทายกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณน้องพากรขอบคุณ ทุกเรื่องทุกไรขอบคุณ คุณทองสุขมากๆเด้อขอบคุณคุณทองสุขขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสิบสามล้านดวงตากับสามสิบสามล้านไร่เริ่มๆเนี่ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่แวะมาทักมาทายมาให้กำลังใจผมเนาะ วันนี้ก็ลองขึ้นรายนอนดูเนาะพี่น้องเนาะรายนอนก็รายตั้งเนี่ยก็ จักจะเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ต้องถามพี่ๆน้องๆเนาะระหว่างขึ้นรายตั้งก็รายนอนเอาแบบไหนดี <laughs> อ่าบอกมาด้วยคุณพรพิมลระหว่างรายนอนและรายตั้งแบบไหนดีแม่แม่แม่คุณพรพิมลกับแม่น้องเลบอกช่วยตอบหน่อยเนาะพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้ยินก็บอกหน่อยเนาะระหว่างรายตั้งกับรายนอนอันไหนดีกว่ากันเนาะเราก็ไม่แน่ใจ ก็ฝากให้กำลังใจกันได้เด้อขอบคุณทุกรถทุกไร่ ก็ไปทักไปทายกำลังใจกันได้ รายชื่อก็ใครตกหล่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ให้กำลังใจซึ่งกัน